สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูพลอยอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องงานศิลป์กับการสร้างสรรค์ผลงานค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรียนกันเลยค่ะ การออกแบบแผนภาพและแผนผัง เป็นการนำความรู้ทางทัศนศิลป์มาใช้ให้เกิดประโยชน์วิธีหนึ่ง โดยเป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบรูปภาพ เพื่อบอกข้อมูลต่างๆ ช่วยให้เข้าใจข้อมูลได้ง่ายขึ้น ซึ่งปัจจุบันการนำเสนอข้อมูลแบบแผนภาพและแผนผัง เป็นที่นิยมแพร่หลายโดยเฉพาะสื่อโฆษณา หนังสือพิมพ์ โทรทัศน์ เพราะมีความทันสมัย สวยงาม กระชับ เข้าใจง่าย และดูน่าสนใจมากกว่าการนำเสนอด้วยตัวอักษรค่ะ หัวข้อที่ 1 การทำแผนภาพ เป็นการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบของภาพ ซึ่งหลักการทำมีขั้นตอนดังนี้ คือ 1. ศึกษาข้อมูลที่จะทำว่าเป็นข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องอะไร และมีรายละเอียดอะไรมาให้บ้าง 2. เลือกรูปแบบแผนภาพที่สอดคล้องและเหมาะสมกับข้อมูล 3. ออกแบบแผนภาพโดยพิจารณาจากข้อมูลที่ได้มา 4. ทำแผนภาพโดยใช้ข้อมูลที่ได้มา 5. ตกแต่งเพิ่มเติมเพื่อทำให้แผนภาพดูน่าสนใจและมีความสวยงามมากยิ่งขึ้น 2. การทำแผนผัง แผนผังเป็นการนำเสนอข้อมูลเพื่อให้รู้ทิศทาง ตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ซึ่งมีหลักการดังนี้ค่ะ 1. หาข้อมูลและตำแหน่งของสิ่งต่างๆ ในบริเวณที่ต้องการทำแผนผัง 2. ร่างภาพโดยกำหนดทิศทาง และเขียนจุดที่ระบุตำแหน่งหรือที่ตั้งของจุดต่างๆ 3. ออกแบบสัญลักษณ์ หรือรูปภาพแทนตำแหน่งของสิ่งที่ระบุ 4. ทำแผนผังตามแบบร่าง พร้อมตกแต่งให้สวยงามและน่าสนใจ การออกแบบภาพประกอบ ภาพประกอบเป็นภาพที่วาดขึ้นหรือสร้างขึ้น ใช้ในการสื่อความหมายเพื่อให้ผู้อ่านเข้าใจเนื้อหามากยิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังทำให้ผู้อ่านสนใจ และช่วยกระตุ้นความรู้สึกต่อเติมจินตนาการให้เป็นเรื่องราวขึ้นได้ ในปัจจุบันภาพประกอบยังมีบทบาทสำคัญในงานสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆ เพื่อช่วยทำให้เกิดความโดดเด่น อธิบายเนื้อหาหรือจุดประสงค์อื่นๆ ดังตัวอย่างภาพด้านล่างนี้ค่ะ การวาดภาพประกอบเรื่องราว ประกอบด้วย 2 องค์ประกอบหลักๆ ดังนี้ค่ะ 1. หลักการวาดภาพประกอบเรื่องราว ผู้วาดควรคำนึงถึงองค์ประกอบในการวาดภาพ เพื่อถ่ายทอดเรื่องราว และสื่อความหมาย ดังนี้ 1. ภาพที่วาดต้องคำนึงถึงหลักการทางศิลปะ ได้แก่ การจัดองค์ประกอบศิลป์ มีสีสันสวยงาม เน้นจุดหรือภาพที่โดดเด่นที่ต้องการนำเสนอ 2. ภาพที่วาดต้องมีความชัดเจน สามารถขยายความเข้าใจในเนื้อหา สอดคล้องไม่คลุมเครือ เหมาะสมกับวัตถุประสงค์ 3. ภาพที่วาดต้องมีรายละเอียดเพียงพอที่จะใช้สื่อความหมายหรือเล่าเรื่องได้ดี และไม่ควรให้สลับซับซ้อนเกินไปจนเข้าใจยาก 4. ภาพที่วาดควรเน้นให้เกิดการกระตุ้นความคิดและอารมณ์ในแนวทางสร้างสรรค์ ไม่ขัดต่อศีลธรรมอันดีของสังคม ขั้นตอนการวาดภาพประกอบเรื่องราว ผู้วาดควรคำนึงถึงเรื่องราวที่จะนำมาวาดว่า มีความน่าสนใจอย่างไรบ้าง โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. ศึกษาเรื่องราวหรือเนื้อหาที่จะจัดทำภาพประกอบ โดยทำความเข้าใจกับเนื้อหาหรือเรื่องราวอย่างละเอียด และคัดเลือกส่วนของเนื้อหาที่สำคัญมาสร้างภาพประกอบ 2. กำหนดลักษณะของภาพประกอบ เช่น เป็นภาพลายเส้นขาวดำ หรือเป็นภาพวาดระบายสีก็ได้ แต่ต้องสามารถสื่อความหมายได้ชัดเจน 3. เลือกใช้วัสดุและอุปกรณ์ให้เหมาะสมกับลักษณะของภาพ 4. วาดภาพประกอบให้ตรงกับเนื้อหาที่ได้เลือกไว้ โดยเน้นจุดเด่น และสื่อความหมายได้เข้าใจ โดยใช้วิธีการวาดภาพทั่วไปค่ะ เรียนจบแล้วให้นักเรียนวาดแผนผังจากบ้านของนักเรียนมายังโรงเรียนของเรา โดยใช้วิธีการที่ได้เรียนมา แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ